Disco Panzer. Ja, das ist mein Disco-Panzer mit einer 40.000 Kilowatt Basskanone.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผมเป๊กเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า KV-2 นะ ซึ่งเป็นรถถังขวัญใจมหาชน tier 6ของหลายๆคนเลยทีเดียวเชียว ถ้าถามผมคันนี้นะ ผมให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10ผมให้แค่4 จริงๆนะผมให้แค่4จริงๆ เพราะว่า มันไม่มีอะไรดีเลย <laughs> นอกจาก damage ของมัน ไอ4คะแนนเนี่ยก็คือ damage เลยแหละคะแนน damage คือ4โอเคคันนี้นะ ก็รีวิวคร่าวๆคันนี้นะมันก็ ผมก็ไม่อยากพูดให้มันดูแย่นะแต่มันจะพูดให้มันดูดีเหมือนกัน ก็คือคันนี้ความคล่องตัวก็ไม่ค่อยดี การหมุนป้อมปืนก็ช้า เกราะก็ไม่ดี แถมปืนก็ไม่แม่นโหลดก็นาน มีดีอย่างเดียวคือ damage แรงจริงๆเจาะเกราะก็น้อยอีก คือ เดี๋ยวใครอะไรมา อ๋อไอ้เหี้ย รับหน่อยกันแล้วกันเดี๋ยวกูหาโดนหาว่ายิงอีก โอเคต่อก็ มันมีดีอย่างเดียวก็คือมัน damage แรงนะคันนี้จริงๆแล้ว
Три полоски, Хардбас тусовки, Адидас кроссовки. Три полоски.
โอ้โห โอ้โห
Три полоски.
ปืนมึงสุดยอดมาก
Три полоски.
ๆโอ้โห
Три полоски.
ไอ้ไงโอ้400พ่อมึงตายกูกดเลยอะดรีนาลีนสูบฉีด
Полоски, три по три полоски. На штанах полоски, три зачетных соски.
โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ HE กูโดนนะมึงตายไปเลยไอ้เหี้ย
Мы не боимся,
ไอ้สัส
не таимся. Три полоски, три по три полоски.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Все тусуют, под хардбас танцуют. Три полоски, три по три полоски.
ออกมาไม่ได้วะ ฝั่งนู้นไม่มี KV2 กดอยู่ สแนปไหมสแนป โอ้ยโดนว่ะโดนว่ะเอาว่ะเอาว่ะนี่สแนปตึงๆเลยเฮีย ดวงดีนะดวงดีนะมากูเริ่มมีกำลังใจละ กูเริ่มมีกำลังใจ โอเคได้แหละมันคงไม่ RNG อยู่ก็ ดีขึ้นมาหรอกดีขึ้นมาหรอกมันต้องอย่างนี้สิวะ KV2 ให้กูรู้จักอ่ะ มันต้องอย่างนี้เว้ย ไม่ใช่3ตาแรก ถ้ากูยิงอย่างนี้มันนะกูชอบไอ้เหี้ยตรงๆเลยป่ะ นี่แค่2นัดอันเนี้ยกูก็2คิวแล้วอ่ะ โคตรเจ๋งเลยเหี้ย เรา splash HE ได้นะ เออเรา splash HE ได้ เรา splash ได้แล้วก็ splash ไปก่อน ถอยถอยถอยคมเวล เพราะว่า splash เรานี่ก็แรงอยู่นะเพราะว่าปืนเราแรง ตรงนั้นมี KV2 ตรงนั้นมีซูร้อย M1 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นล้างแตกด้วยล้างแตกด้วยเยี่ยล้างแตกด้วย ใจเย็นใจเย็นเย็นคันนี้ต้องใจเย็นเย็นนะ คมเวลถอยมาสวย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  เดี๋ยวเอา HE splash ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วว่ะ เขาเริ่มแล้ว
ไอ้สัส
นี่ไง อุ้ยชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายอยู่ แต่ไม่เป็นไร HE splash ได้อยู่ ถอยยาว ถอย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 ยาว ได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว สวยงาม คมเวลเป้าหมายของมึงคือไอ silencer มึงเก็บทำเป็ดให้ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้กูเก็บ VK ได้ก่อน โอ้ยโดนแค่ปืนโอ้ควยแล้วไง แล้วฝั่งนู้นก็ตายแล้วด้วย เล็งดีๆสวยงาม เชียตอนนี้คือ 1-1 จังหวะนี้ ผมได้อยู่เชื่อดิ ต้องลูกทองเว้ย สวยงามเฮ้ยมันต้องอย่างงี้ KV2 อ่ะ ไอ้เหี้ย มันต้องอย่างงี้ KV2 ที่กูรู้จักอ่ะมันกลับมาแล้ว มัน comeback ไอ้เหี้ย มัน comeback นี่ลิลิวอเตอร์ไอ้สัตว์พวกมึงดูไว้พวกมึงดูไว้ ดูไว้ เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งเอาเรื่องไอ้เหี้ยปิดคลิปเลยกูพอใจแล้ววันนี้ก็พอใจแล้วไอ้เหี้ย ไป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 